นำเสนออะไรพี่เจน
จิโกยัดไส้
จิโกะยัดไส้
กล้วยกล้วย
คนไหนจิโกครับ คนไหนยัดไส้
กล้วยกล้วย
กล้วยแล้วเอากล้วยด้วยกล้วยหนึ่งอัน
ได้ไปแล้วอย่างละอันนะพี่อย่างละหนึ่งนะพี่
โปรดิวเซอร์จะกินค่ะ เสียงมาข้างหลังอะอยากจะมา ช่องโดมเพชรนะคะไปตามได้
ตกใจผมนึกว่าราดนมข้นในหมูด้วย ตกใจมาลุ้นอยู่
ตกใจนะฮะ คือ ถ้าสุดทางก็คือท้องแตกพอดี
ใช่
เพราะตั้งแต่ผ่านมานี้10 ล้านแล้ว
ไม่หยุดเลย
นะฮะ
ดูสายตาแต่ละคนแบบว่า
คือรอ
อ่ะชิมค่ะ ชิมแล้วมันบรรยายรสชาติสิว่า รสชาติเป็นยังไง
ครับ ถือ
Banana with banana banana นะฝรั่งเขาบอก banana นะ
บานาน่าอ๋อ
ไหนฝรั่งออสเตรเลียเรียก banana ว่าอะไร
Banana.
Banana
Fried, is it fried banana?
Banana
อเมริกาออกเสียงอะไร
Is it US กับ banana
Like a bread.
เอาสวิตเซอร์แลนด์อ่ะ
อ่ะแล้วสวิตเซอร์แลนด์ banana อะไร banana อ่ะ
ไม่มีตัว A สุดท้าย In America, banana.
Banana is Australia banana
มาอันนี้บ้างสังขยา
สังขยา อันนี้เทเวศบอกสังขยา
สังขยา ลองดูครับลองดู
ขยะภาษาอังกฤษ
กินเลยลอง
ออสเตรเลียรู้ไหมเขาเรียกว่าอะไรสังขยะ
มันไม่มี
ไม่ล่ะ
อ่า Odor trash
โอเรทัสถังขยะ
สังขยาเนี่ย
อันนี้สังขยาไม่ใช่ถังขยะอีบ้า อร่อยไหม
น้องๆ
เขาบอกหมูไอ้นะกล้วยนี่หมูแล้วไอ้ขอกินกล้วยหนึ่งอันดิ กล้วยบอก banana เนี่ย banana banana banana
มันน่าอร่อยครับ
banana
อืม เย่รักที่สุดเลย
อร่อยจังเลยอ่ะ โอ้ร้อนนะ
ขนาดนี้ต้องอร่อยจริงด้วย
แต่ที่อยากให้ลองคือปลาท่องโกมันทำให้เป็นของคาวโรยไส้หมูอ่ะลองชิมมาดูครับ อ๋อขออนุญาต
นี่ฮะเห็นไหม รายการน้องแบงค์พาชิมนะคะวันนี้
ไประวังพี่ระวัง
ต้องชิมไส้หมูเนื้อ
banana ไส้หมูนะ
โหหนุ่มๆกินกันอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยคุณผู้ชมดูดิ
แค่ feel เหมือนปอบเปี๊ยะที่เรากินข้าวกันมาแล้วนะ
ไปกินข้าวมาก่อนแล้วนะ คนนี้บอกว่าเหลือให้ฉันกินบ้างนะว่ะอุ้ยสงสารนะคุณผู้ชมให้โปรดิวกินบ้าง
เนี่ยนะ
ให้โปรดิวให้ชิมนะฮะ
มีเสียงมาจากด้านหลังเหลือให้ฉันบ้างนะว่ะ
เหลือให้ฉันบ้างนะ
พี่ขออนุญาต เข้าแล้วออกไม่ได้โดนไฟ
เหลียวแลนะจ๊ะ
โอ้ป้าก็น้ำลายไหลมากเลยมึงไม่เรียกป้าตากล้องเลย
สบายดีเชียงคาน
สามคนคนละประเทศ ถ้าจะเพลินไม่มีใครสนใจเลยตากล้องเลย
อ้าวลืมเมื่อวาน
อ้าวเมื่อวานไม่ไลฟ์อยู่เหรอแม่
บ๊ายบายประวานขายของดีๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
รู้จักโปรดิวอีก
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
บานาน่า
เป็นหน้าเนี่ยเป็นหน้าน่ะ
ของนโมอะไรนะบันนั้น
อร่อย
บันนา
อ๋อ banana
บันนั่น
เป็นนั่น เป็นนั่นเนี่ยคือบัคนัทเนี่ย
banana
แล้วกูจะเรียกกล้วยอ่อง
กล้วยอ่องเหรอ กล้วยดีอ่อง
ขอบคุณครับ
ดีอ่องมาจากอะไรวะ
อาเช็ดมือลูกนี่พี่เขาให้ กระดาษ
ขยะฝากทิ้งได้นะ
ขยะฝากทิ้ง
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม อันนี้ใส่ถุงไหมครับ ก็ได้ครับขอบคุณมากครับพี่
แบงก์ก็หยอดคนละชิ้นจบแล้ว
โอ้พี่